สวัสดียามบ่ายๆค่ะ มื้อนี้มาพ้อบ่าวฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าค่ะ พามากักด่างหว่านแหค่ะ มาเล่นน้ำช่วงบ่ายๆเที่ยงๆเนาะค่ะ อากาศร้อนๆ มาลุ้นมาชมกับบ่าวฝนสาวเดือนกับทีมงานว่าสิหมานปลาบ่เนาะค่ะ ไปกันเลยค่ะ สิหมานปลาหยังเนาะมื้อนี้ นะคะ เรียบร้อยแล้ว รอลุ้นรอชมนำกันเด้อค่ะ โอ้ ไปนั่งอยู่ฝั่งปุ่นกันเนาะ
ออกแนวเว้ย
หลอดใต้แห ตัวใหญ่ก็มีอยู่ ปลาตะเพียน ปลา
น้ำก็บกลงเรื่อยๆ ไปที่เขมรก่อน
ขนาดบ่ทันได้ว่านี่เอาขึ้นมาได้สองสามแล้ว
ปลาดุก
ตัวงามด้วย
อ้าว พอดี
แหกูถึงว่าแหกูว่าไปฟังผลฟังผล
งมซอยกัน ปลาขาวหน่อย ยาละทางพุ่น ทางไหนละทางพุ่น ป๊าด ยาวโพดโพ พุ่น อยู่ฝั่งพุ่นตัวหน่อยเดียว ซูมไปให้เบิ่ง
อะหยัง
ปลากดละ ปลากดละ โอ้ ปลาอะไร ตัวใหญ่จังเลย
ปลากด ปลากดบ่
โอ้ ปลาขาวอีไทย โอ้ อย่างสวย พุดโดดแซว นี่แฮะ ดิ้วบ่ อยู่ในด่าง โอ้ ปลาช่อนขึ้นแล้วนะ โอ้ เชิญได้หยังพูน โดดความหัวลงไปลงมาอยู่ฝั่งพูนค่ะ ไก่ ได้หยังน้อทางพูน อู้ ปลากด อู้ ปลากดขึ้นหลายแฮงเนาะ ปลากดมาหลายทางพี้ โอ้
ดุนด้วยกันหมดเลยปรากฏ ว่ากันมันตัวคนนี้
ปลากด ปลากด ได้ต้มได้แกงแล้ว
บ่ตัวของกันละ ให้เราหมอคือบ่ข้างเจ๊
ไว้นั่นละก่อน ไฟพันลุก โอ้ ทางผุ้นปลดปรากฏว่าทันใดอยู่ ใหญ่แฮงบ่ทางผุ้น ก็ส่ำไข่ รุ่นไข่ สองตัวแล้วเนาะ แหเดียว ก็เอา โอ้ โอ้ย พวกกะหว่านแหใหญ่โพดเนาะ
ว่าปลาใหญ่ บ่ายอยู่นะ มันแต่ปลาขาวมันบ่ายนะ หามึงอยู่ตัวใหญ่บ่ พอดึงแหขึ้นมาโดดจ้วกออกเลย อยู่ได้บ่
บ่ทัน บ่ทัน เอาเร็วๆ เอาเร็วๆ เร็วๆ ทันบ่บีม
คือจะมีปลาขาวเต็มอยู่ ปัญหาดีคือบ่เห็น โอ้ย ปลา
มันต้องหาให้ดีๆ หวะ ดิว มันมีต้ม เห็นบ่แนม นี่ เราหาดีนี่เนาะ เราเห็นปลานี่ ลุงบัตรเราหา เจ้าหน้าทัวร์อะไรก็เราสิเอาบัตรขึ้น โอ้ เราสิเอาแหขึ้น เรียบร้อย โอ้ นาน เรียบร้อยแล้ว สวยสวย เอา หนึ่ง เอาไม้ก่อน เดี๋ยวแนมหน้าก่อน จะเก็บภาพให้ โอเค เฮ้ เขาได้แล้ว อุ้มขึ้นแล้ว อุ้มขึ้น บ่าวฝนได้คือกันจ้ะ แข่งกันเบิ้งนั่น <laughs> อุ้มใช้กันเลย เอา
หาดูละตัวบ่มีเพิ่นว่า พอดีได้ตีโดนหน้ากับมาบ
อุ้มตัวใหญ่ขึ้นแล้วจ้ะ
ใช่บ้านของเรา
อุ้มสวนกันไป เขาอุ้มตัวกิโล เขาอุ้มตัวน้อย
ตัวโลก็ตัวขีดเนาะ
อันนี้มาเอาปลาต้มก่อน
อันนั้นตัวโล อันนี้ตัวขีดบ่
นี่
แหออก ปลาออกจากแหลูก ปลาต่ำด่างดงแดงดงแดงอยู่ ตัวเดียวนี่บ่ปลาหือ ยาวยาว คองยาว นี่เด้
บ่มีหยังดอกเว้ย
บ่
คุณก็มาหาซื้อ
มันแม่นสามรอบหน้า มันแม่นปลาขาวหรอบ่
ปลาขาวนี่สิ
มีเฮเลยได้ปลาขาว นั่น เรียบร้อยดี
โอ้ยไม่เห็นนะ ถึงไว้สั่งมัน
มันตัวไปผุนเว้ยโอ้
มันข้าจะเกาะอยู่นี่วะ
มาสิโยนให้มันไปผุนเองเงินบ่ฮอด
นี่เด้มัน
หาพี่บ่พอแฮง
สะบัดแห้งๆ ชิดๆๆ ยังเหงื่อออก ได้อีกแล้วปลาไร
มันบ่ได้ดอก
โอ้
มันแล่นเข้าโค้งไว้ล่ะ
ปลากดติ โอ้ยปลากดอ่ะ พุ่นอ่ะใส่ถุงแล้วพุ่น ไก่ซูมไปไก่ แต่มันบ่มีทางยางแล้วแต่มันหกทั้งพุ่น ฟังหวยเนาะ วันได้อีกแล้ว ปลาครอปลาซ่อน หืม
ทางเจ้าเนาะ ทางข่อยอยู่หยัง
ได้ต้มย่าง ได้ต้มแรงหมานสุคนได้มื้อนี้
โอ้ ปลา
อันไหนปลาในกระสังโดด ถ้าบุญได้ยังอ่ะ แห <laughs> ฟังคุณปลาขาวโดดตุ้มตามตุ้มตาม เรียบร้อยแล้วตัวนี้ เมื่อละปลาขาวค่ะ
ไฟดับแบบนี้
ยังปลายังตัวใหญ่เขาว่ะ
ไฟยังไง
โอ้ปลานิลนะ ปลานิล ปลานิลปลานิล ปลานิลก็มี
มียักษ์เด้อมียักษ์อยู่ตัวหนึ่ง
นี่ตัวนี้
ออกแหวเอาประทันเหมือนกัน
มันอยู่ในแหแล้วคนอยู่
ตัวยังไงเลยกิโลบวกเลยล่ะ
อ๋อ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 
พอเออคุบพอท่านมัน
ปลานิลปลานิล
แหหน่อยได้หวานลงไปก็เราสิเบียนตี
โอ้ยถอดตัวนี้ก็แสบเลยนี่เนาะตัวเดียวนี่
อยู่ในแหแหละ
เอาก็ปล่อยไปเถอะตัวจับบ่ได้เนาะเกี่ยวออกแหเนาะ
อ้าว
นั่น
ตั้งกันแล้วล่ะ
น่ะปลาขะแยง
ลุงมันยังอยู่ในแหนั่นแหละ
บ่เห็น
โอ้ยมันแล่นไปบ่ได้
อยู่บนปลาเป่าแล้วนะ ออกเลยจะไปอยู่ในแหกูได้ปลาเป่าน่ะ กูไปอยู่ตอน
แต่มัน
จับถือปลาคอเลยมันเป็น มาดูดิ
ตั้มมีบ่ ตั้มเอิญ ปรากฏ ปรากฏ พากันคือจอบสองคนพ่อลูก เขาหว่านกันตุ่มตาม โอ้ย
อะไรไปไหน
ต้มปลา ต้มปลา ต้มปลาข้างห้วยเด้อค่ะ กิน เออ โอ้
เอาคนได้พกนะพี่
ต้มปลาข้างห้วยจ้า นี่ปลาของเฮา ปลากดตัวงามๆเลยค่ะมื้อนี้ เพิ่นก็ได้ปลากดมาอีกแล้วพุ่น นั่น ปลากด นี่ก็ปลากด ปลากดปลาขาวนะคะ จวดเลย
แหรุ่นนี้แหบ่ปวด
นี่จ้ะ พักเบรก พักเบรก กินข้าวกินน้ำก่อน เก็บต้มปลาแซ่บ
ๆ แซ่บมาก
แต่บ่ใส่พกคือสิ
เสร็จสมบูรณ์แล้ว
เอาปลาอย่างดี
เด้อกินข้าว
เรียบร้อย แกงสุกแล้ว
ตาแซ่บแฮง เป็นตาแซ่บ กินข้างห้วย อันนี้ข้างห้วยของแท้ <laughs> ติดห้วยน้อยหนึ่ง
ของแท้
ติดน้ำน้อยหนึ่ง ฟังเลยตัวนี้ มาเด้อ มาติล่ะ ไปยกค่ะ พี่จังได๋
ยังขึ้นมาก็สร้างไงอยู่
โอ้ย ยังกัดน้ำ
มาเด้อ มาเด้อ เติมพลังก่อน
ลุยออก
แล้ว
ตักเอาก่อน มันสิหล่น วางก่อน ตักเอา ตักเอาก่อน
พี่โรดบ่หล่นดอก
บ่เหลือ
จับไปดีๆ
โดนยังวะ เราตักเอาก่อน
คือเขาใส่น้ำหลาย
หลายดี
ไปโดด
เรื่องบ่เสมอนี่ เห็นมันเสมอก่อนจุ้ย ปุ่นขาดหลายแฮง
เมืดละ
แล้ว
ว้า อ้าว
เหี้ย
มา มา กินข้าวก่อน
ของแท้
น้อย มันจะบ่เหลือเดี๋ยวก่อนนี่ สดก่อน
ข้าวก่อน ค่อยลุยใหม่
ข้าวนำกันเด้อค่ะ
มา มา ลุงบัตร
กินข้างห้วยอีหลีเหรอ ข้างฝั่งโลด บาดนี้ มื้อนี้ ติดโตด
ว้าย สุดยอด
เอ้า เอิ้นกินข้าวจะมิดมี บ่อยากกันบ่
จอกข้าวเสียอยู่
กินข้าวก่อนค่ะ กินข้าวเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ
นิ้วมึงหันหลังอยู่ยังไงนะ มึงอ้าปากยังไงเลย แมงถ่ายรูป
โอ้โห เสียงสด สุดยอด
น่ะ คนนี้แถวเนาะ มีคำตัวน่ะ
เออ
มันไปใส่เบ็ดนำกันมันสดอย่างนี้เลย
เบ็ดพวกเฮากินตะกี้มาตามหมอกินเลยเนาะ <laughs> เนาะ หิวเลย
โอ้ย ตามหมอเลยแล้ว ใส่เบ็ดก็เหมือน เดี๋ยวตาใส่ด้วยดอก
กินข้าวข้างห้วย เว้าความหลังเลยแซ่บนัว
ใส่ข้าวหมอเลย
เอ้ย ข้าวหมอเลยดิ